และนี่คือเมนูที่จะเป็นรางวัลในเกมที่ 2 กับร้านที่จะให้อารมณ์เสมือนเสพงานศิลปะจากอาหาร ที่ถูกปรุงแต่งด้วยสีสันอันงดงาม แต่แอบซ่อนรสชาติที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ที่ยากเกินคาดเดา นี่คือร้านเบลูก้า นี่คือร้านอาหารที่มีความพิเศษ โดยเมนูของร้านจะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลหรือสภาวะอากาศ เรียกว่า 5-6 สัปดาห์ก็เปลี่ยนแล้ว
โฟกัส ทรัฟเฟิล อ๋อ อ๋อ
เรียกว่านี่ก็คือความพิถีพิถันที่ละเอียดสุดๆ และเมนูที่จะเป็นรางวัลของผู้ชนะเกมนี้นั่นคือ
อุ้ย
เฟตตูชินี่สกาลอป
อ้า
พาสต้าเส้นสดที่เส้นจะถูกทำขึ้นใหม่ในทุกวัน เพื่อความนุ่มละมุนลิ้น มีความเด้งหนึบ เสิร์ฟคู่กับหอยเชลล์ไซส์จัมโบ้จากฮอกไกโด
จากฮอกไกโดฮะ
ที่เนื้อแน่นเต็มคำแบบเต็มคุณภาพ ที่นำไป sear บนกระทะร้อนจนส่งกลิ่นหอมฟุ้ง แถมผัดกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านที่ทำมาจากการเคี่ยวกุ้ง lobster bisque กว่า 48 ชั่วโมง
โห
โอเคนี่ถ้าเราแพ้ไปกินที่ร้านก็ได้วะ
จนกลิ่นและมันของ lobster แทรกอยู่ในซอสทุกอณู
โอ้ย
โอ้ย
เกินไป
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
บอกได้เลยว่าแค่เพียงได้กลิ่นก็ได้รู้สึกถึงความกลมกล่อมแบบสุดๆ และเมนูที่ 2 Duck Confit เมนูสุดพิเศษที่จะนำน่องเป็ดไปอบมากกว่า
โอ้
6 ชั่วโมง
อุ
จนหนังกรอบไร้มันเนื้อนุ่ม
้ย
เสิร์ฟกับซอสช็อกโกแลตสุดพรีเมียมที่จะเข้ากันอย่างลงตัว แถมผสมกับ mixed berry บอกเลยว่าทุกคำที่ได้กินจะฟินกันแบบสุดๆ
โอ้ย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีพิซซ่า Queen Scallop
Scallop พิซซ่า scallop ไม่เคยเจอเลยอ่ะ
พิซซ่าของทางร้านที่เต็มไปด้วยความปราณีตในทุกขั้นตอน
ไม่เคยเจอพิซซ่า scallop เลย
เพราะทางร้านจะลงมือทำเอง ตั้งแต่นวดแป้งด้วยมือ ปรุงด้วยน้ำซอสมะเขือเทศสูตรพิเศษ เสิร์ฟมาพร้อมกับหอยเชลล์ไซส์จัมโบ้นำเข้าจากญี่ปุ่น เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้า request แทบทุกโต๊ะ แต่ไหนๆแล้วทั้ง 3 เมนูอาจดูไม่สาแก่ใจ ทางร้านจึงจัดมาให้แบบเป็นเซตใหญ่ๆ มาแบบหรูหราจัดเต็ม
ไปแล้ว
จะเป็นอะไรบ้าง
มีไวน์ให้ด้วยไหม
ถ้าอยากรู้อยากกิน ต้องชนะเกมนี้เท่านั้น
แล้วนี่ฮะเจ้าของร้านครับให้เกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยครับสวัสดีคุณสกอตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
ก็เชิญทางนี้เลยฮะแนะนำแต่ละเมนูหน่อยครับว่าวันนี้จัดอะไรมาให้พวกเราบ้าง
ครับ อย่างแรกครับแนะนำก่อนเลยนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นพาสต้าฮอกไกโด scallop นะครับก็คือตัวซอสเนี่ยเราจะใช้ตัวหัว lobster เป็น Canadian lobster นะครับมาเคี่ยวนะครับจริงๆเราเคี่ยวถึง
เฮ้ย
3 วันด้วยกันนะครับเพื่อให้เป็นซอสใช่ฮะ
โอ้ โ
ว้าว
แล้วก็
ห
on top ด้วย ไอกุระหรือว่าแซลมอนคาเวียร์ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวขอไล่หมาไปก่อนได้ไหมคะ
ส่ง
อะไรอ่ะ
ให้เขายืนดูหน่อยเมนูต่อไปครับคุณสกอตครับ
เอายืนด้วย ไม่ได้
ตัวนี้ก็คือจะเป็น duck confit นะครับก็จริงๆจะเป็นเป็ดฝรั่งเศสนะครับใช้อบหนังกรอบอบใช้เวลาในการทำกระบวนการทั้งหมด
ครับ
48 ชั่วโมงด้วยกันนะฮะมาพร้อมกับ
ครับ
mashed potato นะฮะ
โอ
แล้วก็
้
จริงๆเป็นช็อกโกแลตซอสนะฮะแล้วก็ผสมกับ
ครับ
berry sauce นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่จะเป็น truffle toast นะครับตัวทรัฟเฟิลนะฮะเราจะใช้ฟอกาแล้วก็ทรัฟเฟิลปั่นรวมกันนะครับ
โอ้
โอ้ย
อันนี้อร่อยมากหอม
truffle toast แนะนำเลย
หอมทรัฟเฟิลมาก
หรอ
ถ้าเกิดว่าไปที่ร้านแล้วไม่ได้สั่งเมนูนี้คือแบบพลาดมาก
อันนี้คือ
พลาดมากใช่ไหม
ใช่ครับพลาดมาก
หอมแบบกัดเข้าไปคำแรกคือได้กลิ่นแบบตีขึ้นจมูกเลยอะ
แล้วก็จะเป็น cold cut นะครับ
เอาไหม
ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับซาลามี่ Parma ham นะครับแล้วก็
โอ้
จริงๆจะเป็น spicy ซาลามี่ด้วยนะครับ
ดี
ว้าว
แล้วก็ตัว
มากเลยครับ
ใช้มือไปแล้วเดี๋ยวผม
ของ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Parma ham เนี่ย
ครับ
มัน aging ทั้งหมด14 เดือนด้วยกัน
ไม่เคยกินพิซซ่า scallop เลยอะ
scallop
ใช่ไหม
อร่อยใช่ครับ
ไม่เคยเหมือนกัน
อร่อยมากไปกินที่ร้านสิ
โอ้เหรอ ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่ตรงสาทรซอย3นะครับหรือว่าบนถนนสวนพลูนั่นเองนะครับจริงๆแวะมาได้ร้านเปิดทุกวันนะฮะจันทร์ถึงอาทิตย์หรือว่าเปิด365
ครับ อืม ครับ
วันต่อปี
โอ้
โอ้ต้อง
โห
เป็นไงฮะแต่ละเมนูที่เราลองทานกันไปคุณชอบอะไรกันที่สุด
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
ทานเยอะอร่อยมาก
อันนี้ก็จะมีความเป็นเครื่องแกงใต้อยู่
เครื่องแกงใต้
จะบอกว่าปกติเป็นคนไม่ชอบกินอะไรแปลกๆหรือว่าอาหารฝรั่งเลยเพราะรู้สึกว่าเราอะเข้าถึงยาก
ครับ เออ
แต่วันนี้พอมาชิมอะโดยเฉพาะตัวเส้นที่ผัดอะค่ะสองอันเลย คนไทยชอบแน่นอน
อืม
รสชาติคือรสชาติคนไทยอันนี้มีความเข้มข้นเค็มๆมันๆแล้วก็รสจัดแต่อันนู้นนั่นก็คือเผ็ดเครื่องเทศ
อ่า
ไอ
เนี่ยเผ็ดจริงไงเผ็ดเครื่องเทศจริงๆเครื่องเทศแบบ
อ๋อโอ้เล่าได้แบบ
กลิ่นขึ้นเลย
ออกอรรถรส
อันนั้นแซ่บเครื่องเทศเลยอะแล้วจะบอกปกติเส้นที่ผัดอะเวลาเราไปกินมันจะเป็นแบบแห้งๆใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนเขาเอาน้ำชุ่มเลยแล้วให้
อ่า
แล้วมันดูดแล้วเส้นมันดูดน้ำเข้าไปจนมันแบบจุยซี่อะ
ใช่ใช่มีความจุยซี่
ก็แน่นอนสิเส้นเขาทำเองร้านเขาเส้นสดทำเอง
นี่ไง
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
เหมือนตอนเขาทำมาเราเห็นน้ำแบบเจิ่งเลยแต่พอค่อยระหว่างเสิร์ฟไปเรื่อยเหมือนเส้นมันดูดน้ำเข้าไปอีกแล้วเวลาเรากินน้ำก็อยู่ในเส้นเข้าไปอีกอะ
โอ้
ไม่ไหวแล้วพอแล้ว กิน
เอาล่ะใครนะ
นี่กินอย่างนี้กินอย่างนี้เดี๋ยวกินให้ดู
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยจบรายการของเราและอยากตามไปทานตามไปได้เลยนะโอเคสำหรับร้านนี้นะอร่อยการันตีโดยผู้ชนะของเราทั้ง3คนการันตีไหม
เอาการันตี
อันนี้
ให้แบบ100 ดาวเลย
100 ดาวเลยเอาละ
โอ้โหร้อยดาวเลย
อร่อย
ฮะวันนี้ขอบคุณคุณสกอตมากๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ